Haier Presents เด็กป่วนเด็กดื้อเด็กจอมซนพบกับภารกิจที่ยากลำบาก ที่จะทำให้เด็กๆ ต้องใช้ไหวพริบ และทักษะในการแก้ปัญหาต่างๆ กับ Haier Super Kids วันนี้เรามาพบกับน้องไทชิ เด็กน้อยวัย3 ขวบกับภารกิจที่มีชื่อว่าตากล้องจำเป็น ในวันนี้ครอบครัวของน้องไทชิกำลังเตรียมตัวที่จะไปปิกนิกกัน เพื่อฉลองวันเกิดของคุณแม่ คุณพ่อจึงมอบภารกิจให้น้องไทชิถ่ายรูปเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณแม่ มาดูกันสิว่าไทชิจะทำได้หรือไม่
ไทชิพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยนะ
เย้
ขออีกทีหนึ่ง
เย้ เย้ แค่ถ่ายรูปกระจอกมากเลย
ว้าว ดูไทชิสินั่น วิ่งถ่ายรูปอย่างตั้งอกตั้งใจ อ้าว
ผมกำลังตามถ่ายรูปพี่ตูนอยู่ครับ
ไม่ใช่คุณแม่แล้วไทชิ จะไปไหนน่ะ
พี่ตูนบอดี้สลัมที่ชอบวิ่งการกุศล พี่ตูนที่ไม่ค่อยกินข้าวอะครับอ่ะพี่ตูนครับ and action
ไทชิไปถ่ายแม่เร็วเข้า
ต่อไปเป็นการสาธิตการถ่ายวัตถุกลางแจ้งนะครับ and action โอ้ compose ดีมากเลยฮะ
ลูกจ๋ามาเร็วๆลูกทางนี้จ้า
มาเร็วๆจ้าลูก
มาเร็วๆลูก
อ่ะ ไปถ่ายให้ก็ได้
มาลูกมาเหนื่อยไหมลูก โหแก้มแดงเลยหล่อจริงๆลูกแม่หล่อไม่เว้นวันหยุดราชการเลยนะลูก
แต่พ่อว่าพ่อหล่อกว่านะ อ้าว ไทชิ นิ้วปิดหน้ากล้องแล้วนะ
ถ่ายแม่สวยๆนะจ๊ะ
And action แม่ตั้งใจหน่อยสิ
เอาใหม่จ้ะ เก่งจริงๆเก่งเหลือเกินเก่งที่สุดใน3โลกปีหน้ารับปริญญาเลยนะลูกนะ
พ่อก็เห็นด้วย
มาถ่ายภาพบ้าง Action
โอ้โหวันนี้พ่อลืมทารองพื้นมา
Action แม่ตั้งใจนะ
จ้า
อ่ะ ยกขา
ได้เลย
โอ้ยวืด แม่กระโดดด้วย
ได้เลยอึ๊บ มาดูผลงานกันหน่อยนะจ๊ะ
ผมว่าแม่ไม่ค่อยสวยอ่ะแม่เลยถ่ายยากอ่ะ
แต่ละรูปนี่
นี่ขนแขนพ่อ
อ้าว เฮ้ยขนแขนพ่อน่ะเซ็กซี่จริงๆด้วย
งานแอปแต่ก็มา
เก่งจริงๆเลยนะลูกนะ ลูกแม่เก่งที่สุดเลยจ้า
และแล้วเราก็ได้รูปสวยสดงดงามของคุณแม่ เก่งจริงๆเลยนะไทชิ
เย้เย้เย้
เก่งมากเลยจ้า
อย่างนี้ต้องฉลองแล้ว <laughs> เค้กได้ที่ละมา
ว้าว เค้ก
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เค้กวันเกิดคุณแม่ ช่วยเป่ากันหน่อยนะ เป่ากันหน่อย
มาเป่าช่วยกันนะลูกนะ อ่ะช่วยแม่เป่านะจ๊ะ
โอ้โห แฉะเชียว พ่อไม่กินแล้วนะลูก <laughs>
เย้เย้เย้จะได้กินเค้กแล้ว
สนับสนุนรายการโดยเครื่องใช้ไฟฟ้า Haier